อือหือ กุญแจสารพัดประโยชน์นักบินกองทัพ บ่ายสองก็เปิดนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเล่นนี้ไปก่อนครับ เข้าเครื่องเลยล่ะเราต้องบอกว่าเราเป็นตัวที่ปั่นช้ามาก ปั่นช้าตัวหนึ่งเลยนะ เรียกร้องความสนใจได้ ไม่เป็นไรครับยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ เขาวิ่งดักมาข้างหน้านะครับ ไปสิครับผม ต้องจ่ายปืนแล้วครับตอนนี้ เขาไปไหนไม่รู้ครับ อุ้ย ไปสุดแล้วครับสุดแล้วสุดแล้ว ผู้ล่าอยู่ไกลฉัน ต้องเข้าไม้นะครับเราอะสปินต่อครับสปินต่อ เขายังตามอยู่นะครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอโทษโอ้เครื่องมีตั้งเยอะ มาปั่นตรงเรือพระเรือของเรา โอเคครับผม ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายครับ ไม่รู้ครับเขาปั่นต่อไป เราหมดปืนแล้วนะครับตอนนี้ ตั้งใจถอดรหัสครับ ก็ได้ถอดรหัสกับเขาบ้างครับผมโอ้ย อยู่ไหนกันละเอ่ยอยู่ใกล้น้องหมอนะครับ แปดสิบครับ ส่งข้อมูลไปครับ อืมฮึ โอเคครับได้สบายใจได้ซ่อมนิดนึง เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องนิดนึง ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวนะครับให้น้องนักโทษเฝ้าอยู่เฝ้าเครื่องอยู่นะ เราอาจจะต้องเข้าช่วยเพื่อนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้นะ ในน้ำหอมครับ นายไปปั่นปะ ช่วยกันสองคนเลยคราวนี้ ไปต่อครับผม เขาตามนะหมอนะครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้ครับทางลับอยู่ตรงนี้เราเปิดประตูก่อน ทางลับอยู่ตรงโขดหินตรงนี้นะครับผม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ฮันเตอร์จ่ายบิงครับ ต้องบอกว่าช่วยยากนะตาแดงนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ไอ้ใหญ่ใหญ่ เขาไม่น่ากล้ามานะ จะมาเปล่า ต้องขอโทษครับช่วยไม่ได้จริงๆ โอเคครับ <laughs> รอดไปได้ครับผม สวัสดีครับน้องแนนยินดีต้อนรับ